อายุบอกเพื่อนๆซิอายุจะทำอะไรคะ จะไปขี่เรือใช่ไหมคะ ขี่เรือตรงไหนชี้ซิอายุจะตัวนั้นเหรอแต่รอดาดาไปซื้อตั๋วก่อนนะ
มันจะลอย
อืม
จะลอยใช่ไหม
มีเจ้าปลาด้วยเนี่ย อืม อ่าอยู่จะเอาลำไหนคะ เจ้าตัวไหน
สีขาว
เอาสีขาวค่ะ ปลาอายุไปเดินไปขึ้นเรือเลย
ชัดที่ไหน
รอก่อนเนาะ ปลาอายุไปนู่น พี่ลงก่อนเลย อายุยืนรออ่ะ นี่เพื่อนๆ ตอนนี้อายุอยู่บนเรือปั่นนะคะ เป็นยังไงคะอายุ ชอบไหม ครั้งแรกเลยปะ อ๋อ เดี๋ยวอายุจะให้อาหารปลากันนะคะ เพื่อนๆ ดูอายุกำลังให้อาหารปลาอยู่ค่ะ โอ้อายุก้มไปมองสิเห็นไหมโอ้โห เราจะไม่ไปตรงอื่นแล้วนะคะ เราจะอยู่ตรงนี้กันทั้งวันเลยค่ะ สบายสุดใช่ไหมคะอายุ
ใช่แล้ว
ดูปลาเต็มเลย ดูเห็นปลาป่ะ
เห็น เอา
ยังไงคะ
มันเยอะแยะ
มันรั่วได้มันมันถึง เอียงมาทางนี้ใช่ป่ะ
เออถ้าเกิดอะไรขึ้นพี่ก็ช่วยหนูไม่ต้องช่วยอายุ
ใครเข้า
เพราะอายุอะว่ายน้ำอายุมีเสื้อชูชีพแล้วเอาไปไม่มี
ก็มันเป็นของเด็กอะ
อายุอยากชิมไหมคะ
ไม่ยากเน้น
ของปลาเนี่ยนะ
ไปบ้านของฟ้า
หนูก็ก้มลงไปดูเขาสิให้เขาเห็นว่าเขากินหรือเปล่าเขาว่ายเขาว่ายน้ำตามอายุมาเต็มเลย
เขากิน
ทำไมลูกกระตาปลาเป็นสีอะไรอายุ
ไว้เลย
มันได้ไม่มีแรง
โทรอะไรได้ไหมเทได้ไหม เทได้ไหม ไม่ละ
ที่ นะคะ
ว่ามันกระเด็นนะ
เพื่อนๆเห็นอายุให้อาหารปลาไหมเดี๋ยวอายุก็จะแอบขโมยอาหารปลากินหนึ่งคำค่ะขโมยได้ไหม
ไม่ได้
ฟินไหมคะ
เอ๊ะ
มันหันหน้าเข้าหาแดดแล้วถอยหลังอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่าไปอย่าไปทางนู้นนะถอยหลังไปเรื่อยๆ อายุ ปลาลูกกระตาเขาเป็นสีฟ้าเลยอ่ะ อันนี้ค่ะ
เทเลยได้ไหม
ผู้ใช้แรงงานนะคะ เทเลยได้ไงเดี๋ยวก็หมดอะสิ
อยากให้มันหมดอ่ะ
โดนแซงไปแล้วโดนน้องแซงไปแล้วอายูตามน้องไปเร็ว ตามน้องไปเร็วเร็วน้องเป็ดเหลืองไปแล้วค่ะตามน้องเป็ดเหลืองไปเร็วเร็วอายูจะตามทันไหมคะ เร็วสู้สู้ อ้าวไปเร็วตามน้องไปเร็ว นี่คือผู้ใช้แรงงานทั้งสอง พอคลายร้อนนะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย แสดงว่าเขารักอายูนะเนี่ยเขามากับอายูเนี่ย
ใช่เหรอ
น้องปลาเนี่ย
เทเลยได้ไหมอ่ะ
ไม่เท อายุไม่อยากให้อายุก็ไม่ต้องให้สิคะ
ชนเขา เราก็ไปขากลับไปลงนู่นก่อน
รอบรอบนี้ไปก็ได้เนี่ย
ฟลามิงโก้
อ้าวดาดายูจะไปฟลามิงโก้ให้เลี้ยวทำไม
ฟลามิงโก้ไหนอ่ะ
นู่นไง
อืม ฟลามิงโก้
ด้าน
บอกบอกซิว่ายูจะพาไปดูฟลามิงโก้ บอกเพื่อนๆอายูจะปั่นไปฟลามิงโก้แล้ว ไม่เห็นอายูตั้งใจพูดเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนเราจะไปเราจะไปทางนี้ได้
โอ้
ว่ามันมัน ทำไมเขากลับไปนู่นแล้วอ่ะ ทำไมเขากลับไปนู่นแล้วอ่ะ ทำไมเขากลับไปนู่นแล้วอ่ะ
ใครอะคะ
นั่นไง
น้องเขากลับพายกลับแล้วน้องคงเหนื่อยอะค่ะ โอ้โหหันทางนี้สวยเลยเห็นไหมอยู่ก้นเมฆสวยมากเลยอะ
เอาไปดูต้น
เห็น คืออะไรคะ
มันก็ไม่จับ
สวยมากก้อนเมฆ
ไว้
ก้อนเมฆกับอายุใครสวยกว่า
เป็นแม่
อายุสวยน้อยกว่าเหรอ
ก้อนเมฆไหนก้อนเมฆที่ที่บ้านเปล่า
แดดสดใส แดดแรงแรง
เราจะ เข้า จะลุยเข้าในที่กลางน้ำเลย
ไปสิไปตรงกลางซอกแซกจะซอกแซกอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ไหว
โซ